Claus Carnage ชื่อโคตรเท่เลยเราไม่พิมพ์กันดีกว่า ใครอารุณน่ะอ๋อนิว เฮ้ยอย่ามาตอกไม่ให้ตอก ร้านลาวาบักร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการ gift game pass สูงถึงเกรด เจ็ด ไม่ว่าจะเป็นคิงสังกะสีชินโดไลฟ์ออสตา anime แอดเวนเจอร์ anime ไฟเตอร์และอื่นๆอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงอีกนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจแล้วก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สามารถไปเลือกสินค้าตามใจชอบได้เลยนะครับ เอ้ยมันผมซื้ออันนี้นี่ไงผมซื้อนี่แหละฮ่าฮ่าซื้อ game pass ด้วยโคตรตึง เกมพีเหรอครับเกมเกย์ครับ เอาเปิดไมค์ไม่ได้อะฮัลโหลเอาเปิดไมค์ไม่ได้เอ้ยเกมเอ้ยเกมเปิดไมค์ไม่ได้เกมไม่ให้เปิด อืม
Welcome to Santa's Workshop. Great to have you on board. To start off, please help us by cleaning up the trash.
เปิดได้ ปกติโหผมบั๊กว่ะ
We like to keep the workshop tidy and cheerful.
ขยะเยอะแท้อ้าย มันมีซานตาคลอสด้วยขอของขวัญจากซานตาคลอสได้ไหม โอมหน่อย เอ้ยไม่ แบบคุณภาพ ใช่พี่ชอบแนวนี้มากเลยเขาแต่งมาได้สวยมากเลย ครบป่ะเนี่ย ยังไม่ครบวะ เฮ้ยทำไมมันมีที่แอบวะไม่เข้าใจสองทุ่มอยู่คนดูสองทุ่ม พี เอ็ม ใช่ไหม หรือ เอ เอ็ม วะ หรือมันหกโมงเย็นอยู่วะฮะหนู ไหนถังขยะอะหมดแล้ว อ๋อ มันอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย เรียบร้อย ไหนต่อครับพี่
Great job! Now, could you add coal to the fireplace? It keeps the workshop cozy.
นี่ปะ ห้องนอนนี่หว่า ทางบันไดปะ อ๋ออ๋อมันอยู่ข้างบนถ่านอยู่ข้างบนนี่หว่า เก็บเลย อ้าวโอ้โหถือได้อันเดียว อ๋อโอเค
Last task for the day. <laughs> Make sure you're asleep before ten P M Feel free to roam and grab some food. Rest is important.
โอเคมันให้ไปเราไปหลับใช่ไหม เก็บมาเค้กอ๋อไปเอาเค้กไหนว่าเค้กเอามาไอ้น้องหิว Give me now กินได้ไหม เฮ้ยปาร์ตี้เค้กว่ะ
Yes, sir. Yes, sir.
อืม อ่าบังคับนอน ฮัลโหล
Something's wrong with Santa. Something's wrong. Something's wrong with Santa.
เป็นไรอ่ะ
He's changed.
เฮ้ยนอนเพื่อเอา energy ถ้าไม่มี energy จะทำให้คุณช้าลงมองหาอาหารเพื่อเติมความหิวไม่มีอาหารเท่ากับตายโอ้ไฟฉาย stamina อ่ะฮะแล้วก็ อะไรเนี่ยเอ้า sleep energy ยังมีอยู่ อยู่ๆซานต้าก็ของขึ้นอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
There's no escaping Christmas.
ไม่เห็นน่ากลัวเลยวะ เก็บเลย มันต้องไปจุดเตาด้วยปะ เย็บ อืมกินเลยอือฮึอือฮึ เอาวะ ในฐานหก อะไรอ่ะใครโดนอะไรอ่ะ อย่าพามันมา อะไรอ่ะอ๋อเอานี่ไว้ที่หนีเหรอ มองไม่เห็นอะหาถ่านไปดีกว่า ไม่ถ่านแจ๋ว Energy จะหมด Energy จะหมดต้องไปนอนก่อน กินเลย
Ho, ho, ho! You can't hide from me!
มันขึ้นมาได้ด้วยเหรอ <laughs> นอนเลยน้อง เรียบร้อยจริงกันละ อ๋อทางลงบันไดไม่เจออ้าวเกจัดเลย เห็นจริงเปล่า
No escaping Christmas.
ยัง
Running away? That's not very festive of you.
หลับเอา energy ก่อน แตกโอ้ โอ้หิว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 โอ้หิวหิว ผมจะเอาบัตรคำแล้ว โอ้ยจะแข็งด้วย โอ้ยหิวอ้อ โอ้ยไปไม่ได้ โอ้ดูถูกเรื่องหิวไปว่ะ โอ้ อย่าเพิ่งตายนะฉันจะหาอาหารให้ ได้ไงอ่ะ เออ จะให้ ขออีกรอบไปเลยวัดเรามาแก้ตัวอีกรอบกันเถอะหนูตายเออบ้ามากเลย speedrun อะไรอะชิปซีมันบอกอะไร
โอ้ยมันมัน
เออสไลด์ได้ด้วยเออ
โอ้ยสไลด์ได้ด้วยว่ะ เห็นได้ไรเห็นได้ใช้
โอ้แต่จะไม่น่าเยอะจัดเลยว่ะใช้อะ ไหนวะทาน เดี๋ยวไม่ละ
Hmm. Make sure you're asleep before ten P M
เข้มตาหนึ่ง
Feel free to roam and grab some food.
ไม่เข้ม เล่นเอาฮา
Rest is important.
และโดนซาต้าเอาตูดเฮ้ย
<laughs> เดี๋ยว
แล้วก็มาในห้องนี้ให้โมโคกันหมดทุกคนมั้งถ้าเดาเดาไม่ผิด
แม่งเอ้ย
<laughs> ตกใจโดนปิดไฟเลย
ใจหมดเลย
A nigga just broke the lights. Oh.
ไปละเก็บทรัพยากร survival ขึ้นเรื่อยๆทางนี้มันไม่ค่อยมามันจะไปมาอยู่แถวนู้นอ่ะ อ้าวใครโดนเกย์อ่ะ คนโดนเกย์คนดู โอ้ เดินหาอ๋อเค้กมันอยู่นี่เยอะมากเลยอะ หิว ใครมาโดนเกย์วะ ใครอ่ะ อืม ของแซ่บๆทั้งนั้นเลย ทานจะหมดว่ะเฮ้ยทาน เออจีหมดฮือ นี่ทาน มันไม่เห็นผมหรอก เฮ้ย
เอ้ยมาตี
เฮ้ย ถ่านไฟฉายหมดอ่ะ
นี่ไงมีฐานนะคุณ
จริงเอ้ยคุณคุณเอ้ย
อันนี้มันชาโคนี่หว่า
เฮ้ย เอออยู่ข้างหน้าเออ เอ้ยส่งเสียงหน่อย
ผมไม่เห็น ข้างล่างขวาล่างขวาล่าง เฮ้ยเราจะหนาวตาย
จะเอาบัตรคำคาที่
ห้าแล้วเนี่ย โอ้ย
เอ้ยมาไล่กูทำไมอ่ะ อย่า โอ้โอ้อย่านะซาต้าอย่า
There's no room
ดีไว้เลย
cowardice
โอ้ยี่ห้าบาท
my workshop.
โอ้เกือบตาย
<laughs>
โอ้ยเหลือผมคนเดียว ผมโดนทิ้ง ผมกำลังจะอดอาหารตาย
รอดไหมคุณรู้คิดว่าปริวัติรอดไหม เอา <laughs> เอาเฮ้ย ไปไหนอ่ะ ดูปริวัติไม่ได้อ่ะ มันเป็นสองตัวผมแทนอ่ะ เราจะรอดหรือเปล่าเหอะ คนดูคนดูเข้ามาเกมมาดิสักคนหนึ่งอ่ะผมว่าผมหวังให้คนดูเป็นตัวรอดนะ เฮ้ยมีคนโดนจับอ่ะมันพิมพ์โอ้ my god โอ้ my god เสียงอยู่ใกล้มากเลย อืมนี่ ถ่านตรงนี้เยอะมากเลย สาม เขา แต่เสียงมันก็อยู่ใกล้อยู่นะอู้หล่ะล่า เฮ้ยมีคนไม่กล้าเอาออกว่ะเฮ้ยใช่เออ มีคนไม่กล้าออกออกไปสิไอ้พวกเอล ของอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะหวะแต่ไม่มีฐาน ฐานได้อยู่ข้างบน ตานี้แหละชนะแน่เชื่อพี่ คิดว่ามันจะมาถูกเปล่าวะฮันดู อ๋อถ้ามันบ่นอย่างเงี้ยแสดงว่าเราหนีมันได้เฮ้ยถ่านหมด หมายถึงถ่านไฟฉาย ว่าแล้ว ตกใจดิไอ้น้อง แรกๆอุ่นหลังๆแข็งเลยเนี่ยคนดู <laughs> ไอ้เชี่ย ผมเกลียดตอนที่มันแบบปึ้งอ่ะเออเข้าใจให้ไหมคนดู เกลียดความรู้สึกนั้นไหมมันแบบน่ารำคาญอ่ะ มันไม่ได้น่ากลัวเลยนะมันแบบ โดน โดนซานต้าเกแน่เออ เหลือกันกี่คนอ่ะ โอ้สี่คนเอง อุ้ยสวยมีคนเติมเชื้อเพลิงงี้ดิ หล่อมากค่ะพี่ แบบนี้สเปคเลย เราต้องหาเค้กว่าเราหิวแล้ว คาวาซากิ เดี๋ยว มาไล่ใครวะ ผมไม่มี energy ว่ะผมต้องการ แจ๋ว เค้กแจ๋วโอ้ยแข็ง ผมต้องพักเอา energy อ่ะ ขอพักสักพักกินเค้กไปหาเอ่อ ถ่าน ก็คือนั่นแหละ ถ่านมันอยู่ข้างบนน่ะ เจอไหมไม่เจอวะ โอ้จะแข็ง ถ่านก้อนหนึ่งมันลดได้เท่าไหร่วะ โอเคหนึ่งก้อน น้ำมีจำเป็น ถ่าน หิวหิวหิวเค้ก เออิ่ม แจ๋วหูเอาว่ะ มีคนเอาถ่านใส่โคตรตึง โคตรหล่อคนเมื่อกี้ ผมไม่รู้ว่าพี่เป็นใครแต่พี่โคตรเท่เลย เรียบร้อยอุ่นจัดอะเอาดี อยู่ไหนวะ หมูฮ่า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 จับไม่ได้อะดีไอ้น้อง เอ้ย เอ้ยออกมาตะกามอุ้ยจะแข็งตาย รอรอรออยู่ที่รถอันนั้นเลยเดี๋ยวพี่ไปก่อนให้เดี๋ยวพี่ไปก่อนให้ โอ้ได้ถ่านมาสวย เฮ้ยระวังนะ อยู่ไหนอะมันอยู่ไหนวะที่ไม่เห็นวะ อ๋อมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว อย่าเดินกลับมาก็พอ เฮ้ยไปแล้วโว้ย โอ้ ชนะละ เนี่ยใครตายนี่เป็นเกย์ โอ้โหออกออก <laughs>